สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอุ๋งอิงจะมารีวิวของที่อุ๋งอิงสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ จากทาง Facebook นั่นเอง เป็นขนมญี่ปุ่นนะคะ เป็นของเล่นกินได้ค่ะ ที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลย ก็เดี๋ยวคืออุ๋งอิงแกะกล่องแล้วนะ อุ๋งอิงแกะดูแล้วแหละ มันเป็น นี่ดูข้างหน้ากล่องนะคะ มันเป็นนี่ มันเป็นชุดทำข้าวเบนโตะนั่นเองนะ โอ้ยแกะยาก นี่นะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นพวกผงต่างๆนะ แล้วก็มีวิธีการทำนะ ที่เขาสอนไว้ให้ นี่มีการทำสปาเกตตี้ด้วย มีนี่ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ชุดนี้ 250 บาทค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เขาอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเขาลดเหลือแค่ 200 ไม่รวมค่าขนส่งนะ ก็ใครอยากได้ก็สามารถหาสั่งซื้อได้นะคะ แต่ว่า ถ้าจะทำอุ๋งอิงจะทำเป็นคลิปนะคะ วิธีทำให้ดูแต่ว่ามันคงจะอยู่ในคลิปต่อไปนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะ โอเค คลิปหน้า อุ๊ย ขอโทษค่ะ โอเค คลิปหน้าอุ๋งอิงจะทำวิธีการ อุ๋งอิงจะสอนวิธีการทำอันนี้ด้วย ก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย